สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ สิบห้า หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย เนื้อเรื่องจากตอนที่แล้ว ผลการแข่งขันทีมญี่ปุ่นปะทะทีมเยอรมัน จบลงไปด้วยญี่ปุ่นเอาชนะไปได้ เจ็ดต่อห้า เกม ส่งผลให้แต้มรวมญี่ปุ่นนำทีมเยอรมันไปแล้ว หนึ่งต่อศูนย์ แล้วคู่ต่อไปทางญี่ปุ่นได้ส่งอาโตเบะคู่กับอิริเอะลงมา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่การสนทนาของทางฝั่งตัวแทนอเมริกา ซึ่งโดโดได้พูดออกมาว่ามีเมลมาจากราฟ บอกว่าทีมเยอรมันกำลังต่อสู้กับทีมจากฝั่งเอเชียอยู่นะทางคิโคเลยพูดแทรกออกมาว่า อ๋อ ที่เจอกับทีมญี่ปุ่นใช่หรือเปล่านะ แล้วโดโดก็บอกอีกว่า ฮึ ถึงจะเป็นเพียงการแข่งขันแมตช์กระชับมิตรก็ตาม แต่พวกทีมเยอรมันคงไม่มีทางแพ้หรอก แต่หลังจากนั้นก็ได้มีเมลจากราฟดังขึ้น ทางโดโดเลยอ่านถึงกับตกใจแล้วอุทานมาว่า เฮ้ย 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 จริงเหรอเนี่ย เกมแรกดูเหมือนว่าทีมญี่ปุ่นจะเอาชนะไปได้ละนะ ทางไอ้เจ้าเรียวมะได้ยินแบบนั้นเลยพูดขึ้นมาว่า ทีมเยอรมันก็ไม่เห็นจะเก่งสักเท่าไหร่เลยนี่ คิโคได้ยินสิ่งที่เรียวมะพูดออกมาถึงกับอุทานมาว่า เฮ้ย พูดตรงไปหรือเปล่าเนี่ยเรียวมะ ทางเรียวกะถึงกับหัวเราะออกมาแล้วบอกอีกว่าห้ามไม่ได้หรอกหน้าคิโค ไอ้เจ้าตัวเล็กน่ะ มันหัวรั้นจะตายไป แต่ถึงยังไงก็ตาม ทีมเยอรมันคงไม่ปล่อยสถานการณ์ให้เป็นแบบนี้แน่ แล้วก็ตัดมาที่บรรยากาศในสนาม ซึ่งทางอาโตเบะได้บอกว่า เอาละคู่ต่อสู้คนต่อไปของพวกเราจะเป็นใครกันนะ จากนั้น คิว พี จากทีมเยอรมันได้เดินเข้าสู่สนาม ทางผู้ชมคนดูได้ตะโกนมาว่า เฮ้ย นั่นมัน คิว พี นี่นา อ๋อ ใช่ใช่ คิว พี จริงๆด้วย ลงเล่นแมตช์กระชับมิตรด้วยเหรอเนี่ย ซึ่งทาง คิว พี ก็ได้บ่นออกมาว่า ฮ่า เป็นจุดน่าสนใจแบบนี้ คงเล่นได้ไม่ถึงหนึ่งในสิบของฝีมือจริงๆแน่เลยละสิเนี่ย แล้วอินุอิก็ได้พูดถึงข้อมูลของ คิว พี ว่า คิว พี นั้นย่อมาจาก Quality of Perfect หรืออาจจะแปลว่าคุณภาพแห่งความสมบูรณ์แบบ ถึงจะดูพูดถ่อมตัว แต่น้ำเสียงก็แสดงให้เห็นว่ามีความมั่นใจออกมา แล้วทางเรนจิก็ได้พูดเสริมอีกว่าเขาใช้ชื่อนี้ลงการแข่งขันอย่างเป็นทางการมาตลอด ก็เลยเป็นที่รู้จักกันดี ส่วนชื่อจริงกับบ้านเกิดของเขาก็ไม่มีใครรู้ และได้ยินมาว่าตอนเขาเด็กๆ เขาได้เรียนกับสถาบันเทนนิสชั้นนำของโลก แล้วก็ไต่เต้าไปถึงจุดสูงสุด เป็นผู้เล่นกึ่งสตาฟของทีม ผลงานชิ้นเอกของเทนนิสอะคาเดมี่ของเยอรมันเลยล่ะ ทางคิริฮาระได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก แล้วอุทานมาว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้นคนคนนั้นก็แข็งแกร่งสุดๆไปเลยสิครับ แล้วโอนิก็พูดเพิ่มไปอีกว่า ใช่แล้วล่ะ ทางเยอรมันต้องการดึงโมเมนตัมของเกม กลับมาที่ฝั่งของตนเองแล้วสินะ จากนั้นวอล์กก็ได้บอกว่า เอาละพร้อมแล้วใช่ไหม คุณนิมิซึออกไปได้เลย ซึ่งเทสึกะก็ตอบว่าครับผม แล้วก็ได้เดินออกมายืนบนคอร์ต ทางญี่ปุ่นถึงกับอุทานมาว่า อะ คุณเทสึกะออกมาแล้วครับ อันโตเบะเลยบอกกับเทสึกะไปว่า เอ้า เป็นนายจริงๆเหรอเนี่ย เทสึกะเลยตอบกลับไปว่า ขอบใจมากนะอันโตเบะที่พาพวกเรามาถึงจุดๆนี้ได้ แล้วคินทาโร่เห็นแบบนั้นเลยเกิดอาการสงสัย จึงได้เข้าไปถามชิราชิว่า นี่ชิราชิ ทำไมคุณเทสึกะถึงได้ไปเล่นให้กับทีมเยอรมันล่ะ ชิราชิเลยตอบกลับไปว่าเพื่อที่จะเป็นโปรเทนนิส ตอนนี้เลยต้องเข้าร่วมทีมเยอรมันไงล่ะ วอล์กก็เลยให้ลงแข่งแมตช์กระชับมิตร เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไง ทางยูกิมุระเลยพูดเสริมไปอีกว่า รู้สึกว่าถ้าไปอาศัยในประเทศนั้นๆ ก็จะได้รับสิทธิ์ลงแข่งขัน ในฐานะของประเทศนั้นๆได้เลยล่ะ คินทาโร่ได้ยินแบบนั้นถึงกับอุทานมาว่า โอ้ งั้นก็หมายความว่าคุณเทสึกะก็เป็นศัตรูสินะเนี่ย น่าตื่นเต้นเป็นบ้าเลย อยากแข่งด้วยจังอะ แล้วคิเทะก็ได้พูดแบบเลือดเย็นไปว่า ใช่แล้ว เจ้านั่นมันคือคนทรยศ บุนตะเลยพูดบอกคิเทะไปว่า เขาน่ะไม่ได้ว่าแบบนั้นสักหน่อยนะ คิเทะคุง และโทโนะก็ได้ตะโกนไปหาเทสึกะว่า ตอนนี้แกคือคนทรยศ ไสหัวออกไปเลย ไป แล้วกรรมการในคอร์ตก็ได้ประกาศว่าการแข่งขันเยอรมันปะทะญี่ปุ่นคู่ที่สองได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยอาโตเบะได้บอกกับเทสึกะไปว่า เทสึกะ แมตช์นี้ฉันจะแสดงให้นายเห็นถึงพัฒนาของฉันว่าก้าวกระโดดไปไกลมากเลยละ เทสึกะเลยตอบกลับไปว่า ขอโทษทีนะอาโตเบะ แมตช์นี้ฉันต้องขอเอาชนะนายเพื่อความฝันของฉันที่จะไปเป็นมือโปรเทนนิส แล้วการแข่งขันจะเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ในปีหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสปอย ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ สิบห้า หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเก้า แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับอ่ะคนแรกนะครับเป็นคุณภาคภูมินะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ บอกว่าทำคลิปจัดอันดับ สิบ อันดับผู้เล่นม สอง ที่เก่งที่สุด ให้เรียงจากความคิดเห็นส่วนตัวจากแอดมินได้เลยครับ ก็ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอรับชมได้เลยนะครับอ่ะนะครับ ต่อมาคนที่สองนะครับ ชื่อว่าคุณโอซาคุระนะครับ ถามว่าเขาจะทำเป็นอนิเมะหรือเปล่าครับ ก็ทีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนครับว่าเขาจะกลับมาทำไหมก็ต้องอดทนรอนะครับ แต่ว่าล่าสุดก็คือเมื่อ น่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับ มูวี่นะครับ ก็คือลิไคปะทะ กับฮิโอเทนะครับ ก็ออกมาชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะเป็นเดือนที่สองนะครับของปีหน้านะครับ ก็ลองติดตามกันได้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ ขอเป็นคนที่สามนะครับ ถามว่าเอ้าแล้วเอดิเซนหายไปไหนครับ ก็ตอนนี้นะครับตามเนื้อเรื่องนะครับเอดิเซนก็กลายเป็นตัวแทนอเมริกานะครับ ก็เนื้อเรื่องก็จะเอดิเซนก็จะเดี๋ยวก็กลับมาเป็นตัวแทนญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ต่อไปขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ของคุณคุโรนาซาวะนะครับ บอกว่าพี่เล่นเกม ปริ้นออฟเทนนิส Rising Beast ไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับว่าโอ้โหมาติดตามตลอดเลยนะครับอ่ะทีนี้ ปริ้นออฟเทนนิส Rising Beast นะครับ ก็คือแอดมินก็เล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่างานเยอะจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลใหม่ๆสำหรับเกมนี้ก็ลองมาแลกเปลี่ยนตามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าแอดมินก็อยากลองดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลใหม่ๆมันเป็นยังไงครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็การเงินร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ภัยพิบัติโควิดกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมรักษาร่างกายตัวเองดีๆนะครับ อย่าลืมใส่แมสนะครับ ออกจากบ้านอย่างนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับปีใหม่ที่จะถึงใน ปีถัดไปนะครับอ่ะส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ